ทำไมการลดน้ำหนักเนี่ยถึงเป็นผลดีต่อการปรับโหงวเฮ้ง คลิปนี้จะเล่าให้ฟังครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะผมเตียวจากเพจกัปตันเตียวเพจที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งแล้วก็ร่างกายนะครับ ก็ทำไมการลดน้ำหนักเนี่ยถึงเป็นผลดีต่อการปรับโหงวเฮ้งนะครับ หลายๆคนเชื่อว่าเรื่องของการปรับโหงวเฮ้งเนี่ยคือการปรับหน้าตา แค่ส่วนหน้าโอเคปะนะ เพราะว่าอาจจะได้ยินจากหลายๆคนต้องพูดเกี่ยวกับโหงวเฮ้งว่าโหงวเฮ้งคือการปรับหน้าตาต้องปรับคิ้วคิ้วตาจมูกปากให้มันสมดุลนะครับ อันนั้นก็ไม่ผิดนะ แต่การปรับโหงวเฮ้งจริงๆเนี่ยมันคือการการปรับสมดุลของร่างกาย ให้ร่างกายเราเนี่ยสมดุลนะครับ ตำราจีนเองนะครับที่มีมากว่า สามพัน ปีเนี่ยเขาเอารูปแบบของหน้าตาคนจีนนะครับในสมัยนั้นน่ะก็คือรูปแบบเนี้ยหน้าตาสมัยอะไรอะสมัยที่จีนแตกเป็นก๊กก๊กก๊กนะครับก็จะได้หน้าตาคนจีนเป็นรูปเนี้ยเป็นเป็นโมเดลนะครับแต่สมัยนั้นน่ะคนจีนเองเนี่ยเขาก็ไม่ ไม่ได้ร่ำรวยทุกคนนะฮะคนที่ยากจนเองก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะยากจนส่วนคนที่มีน้ำมีนวลหน้าตาอ้วนท้วนน่ะก็คือเสนาบดีพวกขุนน้ำขุนนางนะครับยิ่งขุนนางโตเท่าไหร่ก็ยิ่งอ้วนท้วนนะครับส่วนพวกทหารเลวพวกชาวบ้านเนี่ยจะยากจนหรือว่าหน้าตาผอม แต่เกิดพวกพ่อค้าที่มีอาจจะกินก็จะหน้าตาอ้วนๆหน่อยถ้าเราไปดูที่ประเทศจีนเองนะครับไม่ต้องมากอะเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อนนะครับคนจีนไม่แต่งหน้าเลยคนจีนน้อยมากที่แต่งหน้าพวกแต่งหน้าคือพวกไหนพวกพวกชาววังนะครับหรือว่าพวกที่เป็นหอนางโลมนะหอโคมแดงอะไรเงี้ยพวกนี้แต่งหน้าหรือว่าใช้น้ำหอมแต่ชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ค่อยแต่งหน้ากันนะครับ แต่พอมาสมัยเนี้ยนะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ถามว่าคำทำนายของตำราเนี่ยที่บอกว่าคนที่ร่ำรวยจะคือคนอ้วนท้วน คนที่มีน้ำมีนวลนะครับคนที่หน้ามีคางจมูกได้รูปหน้าผากกว้างยังใช้ได้อยู่ไหมยังใช้ได้นะไม่ผิดนะครับแต่มันก็มีคนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งมันก็เปลี่ยนไปตามเทรนด์เนาะผมเรียกมันว่าโหงวเฮ้งยุคใหม่แล้วกันโหงวเฮ้งของคนยุคใหม่นะครับเป็นโหงวเฮ้งที่คนให้ความสำคัญเรื่องร่างกาย นะครับแล้วคนก็ชอบเข้าใจผิดว่าการที่จะมีโหงวเฮ้งที่ดีเนี่ยจะต้องไปทำศัลยกรรม จะต้องสวยขึ้นจะต้องทำคิ้วสักคิ้วทรงนี้ทรงนี้ทรงนี้จะต้องทำปากจะต้องทำตาหง คนมีความเชื่ออย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ควรทำเลยนะ คือลดน้ำหนัก <laughs> ลดน้ำหนักจริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆนะเพราะว่าหลายๆคนในที่ผมให้คำปรึกษามาเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยลดน้ำหนักพอลดน้ำหนักปุ๊บ น้ำนวลเนี่ยหรือว่าความสมดุลของร่างกายมันจะมาเอง ตามตำราเนี่ยมันใช้ได้นะที่มีอ่าคนที่อ้วนท้วนคนที่มีน้ำมีนวลคนที่มีพุง มีหน้าใหญ่เนี่ยมักจะเป็นคนที่ ร่ำรวย ในยุคก่อนใช้ได้ไม่ผิดยุคนี้บางส่วนก็ใช้ได้แต่ในอนาคตที่มันกำลังจะเปลี่ยนเนี่ย มันมันเปลี่ยนไปแล้วคนที่ สำเร็จ คนที่ร่ำรวยจะเป็นคนที่สุขภาพดี คนที่ผอมคนที่มี รูปร่างที่ดี ความสมดุลของร่างกายที่ดี ฉะนั้นเราจะสังเกตว่าดาราทั้งหลายหรือว่าผู้มีอิทธิพลทางสื่อทั้งหลายพยายามจะ โฆษณาความเป็นอะไรความเป็นหน้าตาความเป็นความปังของ รูปร่างความปังของหน้าตาเพื่อให้คนเชื่อว่าการที่มีหน้าตาดีการที่มีรูปร่างดีเนี่ยมันคือความร่ำรวยมันคือความวิเศษของชีวิตนะครับรวมถึงสื่อต่างชาติด้วยนะไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปไม่ว่าจะเป็นทางเกาหลีเองการที่เรามีรูปร่างสวยรูปร่างดีการลงทุนกับตัวเองการลงทุนกับหน้าตาโอเคแหละมันหน้าตาสวยขึ้น แน่นอนโหงวเฮ้งมันก็ต้องดีขึ้นอยู่แล้ว ซึ่งโหงวเฮ้งมันเป็นศาสตร์ที่รู้เฉพาะบางคนไงแต่ภาพรวมอะความสมดุลของร่างกายถ้าเกิดมันดีขึ้นยังไง ร่างกายดีช่วงบนดีช่วงล่างดียังไงมันก็ดีขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ ที่ผมทำคลิปนี้มาเนี่ยผมก็จะมาให้ความรู้เพื่อนๆว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องทำศัลยกรรมเลยเว้ยเราแค่ลดความอ้วนอย่างเดียวลดน้ำหนักอย่างเดียว ลดน้ำหนักอย่างเดียวแล้วพอลดน้ำหนักมาถึงจุดที่ balance นั่นเนี่ยค่อยไปทำเพิ่ม นะจุดแรกที่แนะนำคือทำฟันนะครับฉะนั้น ใครหลายคนที่เข้าใจผิดเรื่องว่าอ่าฉันต้องแต่งหน้าให้สวยฉันต้องทำศัลยกรรมให้สวยฉันต้องต้องเสริมหน้าผากเสริมจมูกเสริมปากใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบรกก่อนเบรกก่อนลดน้ำหนักก่อน ลดน้ำหนักมาถึงจุดที่ balance ปุ๊บเนี่ยแล้วคุณจะเสริมอะไรเสริมไปโอเคป่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณไปเสริมมั่วๆทำทำคิ้วทำปากทำจมูกมั่วๆเนี่ย แล้วแล้วคุณไม่ลดความอ้วนอ่ะ กลายเป็นเสียหายมากกว่าดีนะ ผมบอกแล้วไงว่าโหงวเฮ้งมันไม่ใช่แค่หน้าตามันคือธาตุทั้งห้าจริงอะแต่มันไม่ใช่แค่หน้าตามันคือรูปร่าง เวลาโหงวเฮ้งพื้นฐานนะเขาจะเรียนแค่หน้าตา โหงวเฮ้งชั้นสูงจะเรียนรูปร่างเรียนเสียงเรียนรูปกะโหลก เรียนการเดินเรียนขาหนีบเรียนรูปร่างทุกอย่าง เรียนก้น ฉะนั้นมันค่อนข้างจะลึกซึ้งแต่สิ่งที่เพื่อนๆสามารถดูได้ง่ายคือดูความสมดุลจากร่างกายและหน้าตา ถ้าหน้าเรียวเล็กร่างกายต้องเล็ก ถ้าหน้าใหญ่ต้องอ้วน อันนี้คือหลักการง่ายๆเลยนะครับฉะนั้นหลายๆคนที่ คิดอยากจะปรับโหงวเฮ้งตัวเองนะเริ่มจาก ลดความอ้วนก่อน ลดความอ้วนผมก็บอกมาแล้วสูตรไม่ยากนะครับยิ่งสมัยเนี้ย นะครับไม่ยากเลยนะครับมันมีนวัตกรรมมีสื่อมากมายสมัยก่อนอาจจะมองว่าเป็นยากถ้าคุณไม่ลดตอนเนี้ยอีก สองสาม ปีข้างหน้ามันจะแรงกว่านี้ มันจะแรงกว่านี้ทั้งทั้งโลกจะเข้ามาเทรนนี้ตลอดคุณไปถ่าย ไอ จี ดูมันจะมีแต่คนเทรนนี้ ไปถ่าย ไอ จี ไปถ่าย TikTok ดูมันมีแต่คนเทรนนี้เทรนนี้มันเกิดแน่นอนนะครับเทรนเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับร่างกายถ้าคุณไม่ปรับตอนนี้ ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมถ้าคุณพอใจไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรเลยกับตัวตัวเราเนี่ยคุณจะโดนสื่อโซเชียลหลอกลวง โอเคอะถ้าคือคุณพอใจกับณปัจจุบันก็โอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรเลย คุณจะโดนโซเชียลหลอกลวง แล้วก็มันก็จะบังคับให้คุณทำนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับ ว่าเริ่มยังไงดี เริ่มจากลดน้ำหนักก่อน ลดน้ำหนักมาอยู่ในจุดที่สมดุล แล้วค่อยทำส่วนอื่นต่อ นะครับ เพราะว่ามันคือสังขารนะเนาะ สังขารก็ต้องเสื่อมโซเสื่อมไปตามเวลานะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ เป็นของธรรมดาเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเตียวจากเพจกัปตันเตียวนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับโหงวเฮ้งแล้วก็ร่างกายนะครับ ขอบคุณครับ